ครับอาจารย์ครับ คือเก่าพี่น้อง ภาคบ่ายคือเก่า มาต่อนกอยู่ทางบ้านเหล่าอุดมครับ ตำบลบ้านจันทน์ อำเภอบ้านดุง อุดร แถวๆ นี่แหละครับนี่ แถวถนนดำนี่ละ รถก็แล่นไปแล่นมา มื้อนี้เอาเจ้าตักหม้อครับ มาลองเบิ่ง แต่ว่าสภาพอากาศพี่น้องเอ้ย สภาพอากาศนี่ลมครับ ครึ้มลม มันสิเบิดฝนหน้าหนาวมาแล้วติบาดนี่ นี่ว่าสิใส่ต้นเสียกต้นนี้แหละครับนี่ ใกล้ๆ หนทางนี่แหละ หรือมันจั่งใด นกบ้านสิขันบ่ ปัญหามันอยู่หั่นนะครับ ก็ลมพร้อม เอาลองเบิ่งก่อนครับ อาจารย์ สิคือบ่คือครับ ลมแฮงหลายก็ <laughs> เมือครับ ครับอาจารย์ มาลี้อยู่ในป่ายูคานี่ครับ ข้างทาง มีนกเข้ารวมแล้วครับ เป็นนกเสียงกลาง ลงมานี่ละ ได้ยินเสียงนกเจ้าตักหม้อพอวำๆ นี่แหละครับ บินเข้ากลางๆ ต้นนี่แหละ ผมใส่ต่ำๆ ครับ ปัญหาใส่สูงบ่ได้ครับนี่ ใส่สูงบ่ได้ย้อนมันลมครับ เป็นจั่งใดน้อบาดนี้ เดี๋ยวก็บ่เห็นอยู่ไกลครับ ห่างจากเพิ่นประมาณพุ้นละ 100 กว่าเมตรพุ้นละ มีนกเข้ารวมแล้วครับ จักสิเป็นแนวใด มันหมานนี่แม่ ออกมาจากป่ายูคาแล้วครับ นี่ต้นผมใส่ครับ นี่ต้นนี้ เป็นแนวใดน้อบาดนี้ มันบินข้ามทางมาจากทางนี้ครับ บินข้ามทางมา คือบ่ได้ยินเสียงนกบาดนี้ จอบๆ ไปเบิ่งกันครับอาจารย์ นี่ล่ะต้นนี่ล่ะครับ นกบ้านคือบ่ปาก มันไปยังไดมายังได คือยังมิดอิงติ่งมัน ช่วงหนึ่งเห็นแวบๆ ครับ ห่วย จอบไปเบิ่งยังไดน้อบาดนี้ โอ้ เหลียวเบิ่งไกลๆ เรียบร้อยครับอาจารย์ เห็นดีตับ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 แล้วครับ โอ้ แป๊บเดียวครับ ประมาณ 20 นาทีครับ ใส่ต่ำๆ นี่ครับ ใจขนาดเลยนกป่าตัวนี้ เอา แต้มแรกมาแล้วครับ เจ้าตักหม้อ นี่ครับอาจารย์ ใส่ไปต่ำๆ นี่ครับ นี่ ดิ้นคุงยุงคุงยุงอยู่นี่ครับ นี่ โอ้ย กล้องก็ได้เนาะ เอา กล้องบ่โฟกัสครับ เดี๋ยวผมลงมาให้เบิ่งครับ แต้มแรก ไม้แรกครับอาจารย์ หมันๆ ลมๆ ครับอาจารย์ เรียบร้อยครับผม ประมาณ 20 นาทีครับ ใส่สู้กับลมครับ แต้มแรกของเจ้าตักหม้อครับ นี่เนาะ เพิ่งมาเที่ยวแรกครับ ไฟแรก โอ้ย เลี้ยงแคะบ่ต้องห่วงเด้อพี่น้อง นกพญาน้อย นี่ครับ เฉลยเพิ่น เอา มีลุ้นไม้ต่อไปครับ ไม้แรกได้แล้ว มีแฮงท้องยาวยิวครับพี่น้อง <laughs> เอา หางกลมกูดุดแฉะลาย เอาครับผม ย้ายหม่องใหม่อีกก่อนครับบาดนี้ เอ้ย หมานๆ ใจเกินร้อยเลยนกป่าตัวนี้ สถานการณ์บ่เป็นใจแล้วครับ ก็สิได้พาเมือครับผม ลมอัศจรรย์เลย ไม้ที่สองมา ไม้นี่มากับขันแหน่บ่ขันแหน่ครับ นกป่ากับบ่ขัน ยังใดกะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ กับเจ้าตั๊กหม้อ หนึ่งแต้มครับผม ได้สองไม้ มันลมโพดนะครับ บ่เป็นตาใส่ครับพี่น้อง กลับบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ